ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่อง บอสดรีม channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมีแฟนคลับนะคะของคุณพ่อวิฑูรย์นะคะ ตั้งใจซื้อกระเช้าแบรนด์นะคะ ฝากคุณพ่อวิฑูรย์เนื่องด้วยเป็นห่วงสุขภาพคุณพ่อนะคะ แล้วก็ มีความเป็นห่วงความรักให้คุณพ่อนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเซอร์ไพรส์คุณพ่อกันว่า คุณพ่อได้แบรนด์แล้วจะตกใจขนาดไหนค่ะ ตอนนี้คุณพ่อกำลังเซ็นสัญญาอยู่เด้ เดี๋ยวเราไปบุกคุณพ่อกัน นี่นะคะ คุณพ่อเซ็นสัญญาอยู่ นี่นะคะ นี่ค่ะ มีแฟนคลับเอามาฝากค่ะ แฟนคลับของคุณพ่อวิฑูรย์
ฮัลโหลครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ แรงใจนะครับ ขอบคุณ แบรนด์นะครับ ซุปไก่ ไม่ใช่ซุปไก่ครับ สกอตลังนกแท้สกอต ชอบมากครับ ถ้าเป็นลังนกครับ มีเท่าไหร่ก็กินเบิร์ดครับผมมักหลายนะครับ ขอบคุณในหลายครับ ขอบคุณอีหลีขอบคุณจากใจครับ
ของพี่วันใหม่นะคะฝากมาให้คุณแม่
ขอบคุณวันใหม่นะครับเด้อวันใหม่ขอบคุณหลายๆเด้อคุณวันใหม่ขอให้สวยขอให้รวยตลอดตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
จงรักคำผุนนานๆนะคุณ
คุณแม่อยากฝากถึงอะไร FC ไหมคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ <laughs> กดติดตามเพจของคำผุนแล้วก็ของคุณแม่ด้วย
นะคะ ตอนนี้
ฝาก
YouTube กำลังมาแรงนะคะ ฝากช่องของคุณแม่ด้วยนะคะ
แฟนคลับนะคะ รักน้อยๆขอให้นานๆนะคะ เอ็นดูคำผุนหลายๆเด้อ
คุณแม่จามรีนะคะ มีใครจะฝากคุณแม่จามรีติดต่อน้องดีมได้เลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทำงานหนักมากเลยค่ะ นี่ค่ะ
ฮัลโหลครับคุณพ่อคุณแม่ครับ
เซ็นสัญญาสุมือค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความน่ารักของคุณพ่อและคุณแม่นะคะ ทำงานเคียงคู่กันตลอดเลย ค่ะนี่นะคะเราก็ส่งมอบความสุขให้คุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะต้องขอบคุณ
ผมก็ คือ พ่อ ผมจะเป็นหน้าปุ๊บพ่อผมมาแล้วปุ๊บผมโพสต์เดียวพ่อแม่รู้จักเลย
พี่ๆแฟนคลับทุกคนนะคะ FC ทุกคนนะคะที่เป็น
ผมโพสต์ผมพูดถึงเขารู้จักผมเลย
แฟนคลับหมอลำคำผุนร่วมมิตรนะคะ ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รักและเอ็นดูน้องๆทีมงานนะคะ แล้วก็ศิลปินนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญเจริญยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ดีฝากไว้อีกอันนึง กดไลค์กดแชร์ช่อง บอสดรีม channel ด้วยนะคะ ตอนนี้ดีมเปลี่ยนชื่อช่องเป็น บอสดรีม channel แล้วนะคะ ทุกคนเป็นชื่อช่องที่เรียกง่ายมากนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนนะคะ